เจ๊เหมือนเดิมจ้ะ
อืม
ฮัลโหล
ถ้าซื้อชานมอะทำไมมันนานขนาดเนี้ยฉันให้เวลาแกอีกห้านาทีนะถ้ายังมาไม่ถึงแกเจอดีแน่
เจ๊ นี่โทรศัพท์ใครอะ
น่าจะเป็นของน้องคนเมื่อกี้คือ สวัสดีค่ะ
พี่คะ เอาชานมไข่มุกสามแก้วหวานมากสองหวานน้อยหนึ่งกลับบ้านค่ะ
ได้ค่ะสามแก้วเนาะ
ค่ะ พี่ช่วยเร่งให้หนูหน่อยได้ไหมคะ หนูรีบค่ะ
ได้ค่ะอุ้ยว่าแต่คุณน้องคะเอาไข่มุกแบบไหนดีคะพอดีเรามีไข่มุกสามแบบมุกดำมุกแดงมุกเขียวเลยค่ะ
อะไรก็ได้ค่ะพี่ เร็วๆหน่อยนะคะ
โอเคค่ะอุ้ยแต่คุณน้องคะเอาไซส์ S M หรือ L ดีคะ
โอ้ยพี่อะไรก็ได้หนูรีบ
ใจเย็นๆค่ะได้จ้าอุ้ยพี่ลืมไปตอนนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นด้วยนะ
โอ้ยพี่ หนูไม่เอาแล้ว พี่รู้ไหมเนี่ย พี่กำลังทำให้หนูเจ็บตัวเนี่ย
ได้แล้ว
จริงปะเนี่ย โลกคูณสิบหรือเปล่า
โอ้ยเรื่องจริงทุกอย่างเลย
พี่คะ เห็นโทรศัพท์หนูไหมคะ
นี่
นี่หรือเปล่าคะ
ขอบคุณค่ะ
เออนี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
กลับไปมือเปล่าแบบเนี้ยเขาจะปล่อยหนูไว้แน่หรอ เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
คือบ้านหนูค่อนข้างจน พอหนูเข้ามาเรียนในกรุงเทพ หนูก็ต้องทำงานหาเงินเพื่อส่งตัวเองเรียน แต่หนูมีเพื่อนที่ฐานะดีมากๆคนหนึ่งเขา
เขาทำไม
เขาชอบสั่งให้หนูทำทุกอย่างให้เขา และถ้าทำไม่ได้ดั่งใจ เขาก็จะพาพวกเพื่อนมารังแกหนู
จริงเหรอ
จริงค่ะ แล้วเขาก็ยังชอบถ่ายเงินหนูด้วย
เขาทำขนาดนี้แล้วอะทำไมหนูยังต้องไปยุ่งกับพวกเขาอีกล่ะ
หนูอยากมีเพื่อน แล้วตอนนี้หนูก็พักอยู่กับเขาด้วยค่ะ
ไม่ต้องคิดมากนะมาอยู่ที่บ้านพี่ก่อนก็ได้พี่ไม่คิดตังค์
จริงเหรอคะ
อืม
อีเนย นี่แกคิดว่าแกหลบอยู่นี่แล้วฉันจะหาไม่เจอเหรอ
ปล่อยนะ ฉันไม่ได้หลบสักหน่อย
นี่พ่อแม่ไม่ได้สอนเรื่องมารยาทเลยเหรอ
ขอโทษค่ะรุ่นพี่ปล่อยเธอค่ะ
เลิกเล่นใหญ่กันได้ละ
แกเป็นใครแล้วเผือกเรื่องของฉันทำไม
ฉันเป็นเพื่อนของเขา
เพื่อนเหรอแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
อุ๊ยก็รู้สิคะคุณเนี่ยมีชื่อเสียงจะตายไปยังไงให้เกียรติฉันเลี้ยงชานมคุณสักแก้วหนึ่งได้ไหมคะ
ก็ได้ เจ๊ขา
มาแล้วค่ะชานมไข่มุกสูตรพิเศษ
อืมทำไมเหม็นอย่างเงี้ย
ก็ชานมมันนะเป็นสูตรพิเศษสำหรับคนใจดำอย่างน้องเลยคะ
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะสั่งคนมาจัดการกับพวกแกร้านแกด้วยน่ากลัวจังเลยค่ะ พวกนี้แหละค่ะ
ปาล์มแกทำอะไรลงไปเนี่ย เออ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
ขอโทษมันทำไมอ่ะมันแกล้งหนูนะ
คุณเจพลอยเป็นประธานบริษัทพี่
ฮะ
กลับบ้าน